สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งในประเด็นของดาบพิฆาตอสูรนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยอวสานไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ สองร้อยห้า แต่ว่ากระแสมันก็ยังไม่ลดลงเลยนะครับ ยังแรงเหมือนเดิม เพราะว่าดาบพิฆาตอสูรกำลังจะมี movie ในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่จะถึงนี้ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้น เราก็อาจจะได้ดูกันที่ไทยตามมานะครับเนื่องจากว่า movie เนี่ยมันกำลังจะมาแล้ว ถึงแม้ว่าแฟนๆบางส่วนจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เกี่ยวกับฉากจบของดาบพิฆาตอสูร แต่ว่าบางส่วนก็บอกว่าจบแบบนี้ดีแล้ว และรวมเล่มท้ายๆก็จะมีของแถมเป็นโปสการ์ดกับ limited อีกด้วยนะครับ คนก็เลยทยอยซื้อกันอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียว และแบบภาพที่เห็นนี้ก็คือการต่อคิวเพื่อรับบัตรคิวในการซื้อมังงะของดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบ แบบที่ไม่เกรงกลัวโควิดกันเลยทีเดียวครับและจากกระแสล่าสุดของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลย และสำหรับตัวเลขในปัจจุบันนะครับสำหรับยอดขายมังงะ ดาบพิฆาตอสูรได้แซงวันพีชในรอบปีอีกรอบนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ Overall แต่หมายถึงรายปีครับ โดยเว็บไซต์ Oricon News ก็มีอันดับยอดขายมังงะญี่ปุ่น นับในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบ นับจาก สิบแปด พฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบอันดับที่หนึ่งก็คือ kimitsu no yaiba นะครับ ขายไปได้ทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านกว่าก๊อปปี้ รองลงมาก็คือ One Piece สี่ล้านแปดแสนกว่าก๊อปปี้ อันดับสามก็จะมี โกโทบุโนะฮานายโยเมะ อันดับสี่ก็จะเป็น Kingdom นะฮะ สามจุดห้า ล้านก๊อปปี้ อันดับห้าก็คือ My Hero Academia ครับ สามจุดสาม ล้านกว่าก๊อปปี้ อันดับที่หกเป็น Promise Neverland นะครับ ประมาณ สามจุดหนึ่ง กว่าก๊อปปี้ อันดับที่เจ็ดคือ Haikyuu ประมาณ สองจุดเก้า ล้านกว่าก๊อปปี้ อันดับที่แปดคือ Attack on Titan ประมาณ สองจุดสอง ล้านก๊อปปี้ อันดับที่เก้าคือ จิบากุโชเนนฮานาโกะคุง ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านก๊อปปี้ อันนั้นก็คือมังงะที่รวมๆกันนะครับ สำหรับอันดับยอดขายมังงะแบบแยกเล่ม เราก็จะเห็นว่าอันดับที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยเป็นดาบพิฆาตอสูรหมดเลยนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ยังคงเป็นดาบพิฆาตอสูรทั้งหมด อันดับที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันพีชเล่มที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ตามลำดับ สรุปว่าแม้แต่ขายแยกเล่มก็ยังชนะวันพีชเล่ม เก้าสิบสี่ กับ เก้าสิบห้า ที่ออกในช่วงเวลาเดียวกันได้อยู่ดีครับ และตอนจบก็จะจบในรวมเล่มที่ ยี่สิบสาม มีคนรอซื้อของพรีเมียมกันไปอีกครับ ถามว่าทำไมดาบพิฆาตอสูรมันฮิตขนาดนี้นะฮะ ก็มาดูสถิติของจริงมากกว่าพูดลอยๆกันดีกว่าครับอันนี้ก็เป็นสถิติจากเว็บไซต์ Anime Times ก็เป็นร้านจำหน่ายการ์ตูนชื่อดังในญี่ปุ่น ก็มีสาขาในไทยด้วยนะครับ มีโพลสำรวจว่าทำไมดาบพิฆาตอสูรถึงดัง โดยสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สามร้อยสิบหก คน มีผู้ตอบคำถามเป็นชาย เก้าสิบเก้า คน ผู้หญิง สองร้อยสิบเจ็ด คน กลุ่มช่วงที่มีอายุมากที่สุดของกลุ่มตัวอย่างครั้งนี้นะก็มี สิบ ปี สี่สิบ ปี และ สามสิบ ปีตามลำดับครับ และโพลที่แบ่งตามเพศ แท่งสีส้มเนี่ยก็คือผู้หญิงนะฮะ ที่เห็นจำนวนเยอะก็จะเป็นช่วงอายุ สิบ ปี กับ กับช่วง สามสิบ กับ สี่สิบ ปี กลุ่มผู้ชมจึงไม่เด็กมากๆก็เป็นผู้ใหญ่ไปเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นการสำรวจว่ารู้จักเรื่องนี้มาจากแหล่งใดบ้าง จากกราฟเราก็จะเห็นว่ารู้จักจากโชเนนจัมป์ สี่สิบเอ็ด คน จากร้านหนังสือนะฮะประมาณ สิบเอ็ด คน จากอนิเมะ หนึ่งร้อยเก้า คน จากเพื่อน หกสิบหก คน จาก Twitter และสื่อโซเชียลอื่นๆอีก ยี่สิบสอง คน รู้จักจากเพลงประกอบทั้งหมด สิบสี่ คน จากข่าวหรือว่ารายการโชว์เนี่ย สิบเก้า คน และอื่นๆอีก สามสิบสี่ คนครับ ซึ่งกลุ่มคนที่อ่านโชเนนจัมป์อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นจำนวนหนึ่งนะครับ แต่เมื่ออนิเมะออกฉายเนี่ยยอดผู้ดูก็พุ่งพรวดอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาตามมังงะในภายหลัง กลุ่มคนที่รู้จักจากเพื่อนกับ Twitter มีจำนวนเยอะกว่าที่อ่านในมังงะอยู่แล้ว ส่วนอื่นก็มาจากรายการคิมิสึเรดิโอที่คุณชิโมโนะเป็นผู้จัดรายการอยู่ด้วย รวมถึงรายการอีเตคิวที่คุณซึบากิโอนิยาโกะไปประกาศตัวเป็นเสาหลักสุราครับ และผู้หญิงบางคนเนี่ยก็รู้จักจากลูกที่ดูดาบพิฆาตอสูร ไม่ได้ดูก็เลยดูตามลูกไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนคำถามต่อมาถามว่าดาบพิฆาตอสูรน่าสนใจเพราะอะไร จะมีช่วงอายุ สิบถึงหกสิบ ปี และมีแบ่งตามเพศด้วย ถ้าสรุปเป็นเปอร์เซ็นต์รวมนะครับ ดูเพราะตัวละครทั้งหมด แปดสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูเพราะ story ทั้งหมด เจ็ดสิบสองจุดแปด ดูเพราะ world ของเรื่องก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า setting ของเรื่อง สี่สิบแปดจุดสี่ จากผลการสำรวจก็จะเห็นว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยเป็นเหตุผลอันดับหนึ่งนะฮะ สงสัยจะชอบน้องเนซึโกะกับกิยูกันนะครับ รองลงมาเนี่ยชอบเนื้อเรื่องหรือ story รองมาอีกก็คือ world หรือว่ามุมมองของโลกในเรื่อง และอันต่อมาก็คือ setting กลุ่มคนดูที่ตอบว่าชอบตัวละครเนี่ยเป็นผู้หญิงในช่วง สี่สิบ ปี คิดเป็นทั้งหมด สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คนที่ชอบเนื้อเรื่องจะเป็นผู้หญิงช่วงอายุ สี่สิบ ปีเช่นกัน สรุปได้ว่าเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ชอบ kimitsu no yaiba เป็นเพราะว่าตัวละครมีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์นั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ดาบพิฆาตอสูรน่าติดตามเป็นพิเศษก็คือ เรื่องนี้ใช้จังหวะในการนำเสนอเนื้อเรื่องที่ดี ทั้งตัวละครหลักฝั่งอสูร มีการสลับฉากบูแล้วก็สลับกับฉากที่เป็นแก๊กตบมุกอย่างเหมาะสมนะครับ การเติบโตของตัวละครก็เป็นขั้นเป็นตอนแบบไม่รีบร้อน และก็ยังมีเนื้อเรื่องเสริมทำให้เห็นมุมมองของฝ่ายเสาหลัก และเนื้อเรื่องของฝั่งอสูรว่าเพราะว่าปมอะไรถึงทำให้เขากลายมาเป็นอสูร และเนื้อหาก็ยังนำเสนอถึงกึ่งกลางของความดีความชั่วได้อย่างลงตัว เรื่องนี้ก็นำเสนอความรักแบบครอบครัวได้อย่างน่าประทับใจ และก็ยังมีเรื่องญี่ปุ่นในยุคไทโช แม้ว่าจะมีระยะห่างระหว่างยุคนะครับแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องก็มีการนำเสนอจุดร่วมของวัฒนธรรมปัจจุบันด้วย มีชุดนักศึกษาด้วยครับ ทำให้คนหลายคนเข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้มากขึ้นด้วย คราวนี้ก็มาถึงคำถามว่าทำไมดาบพิฆาตอสูรถึงดัง ส่วนใหญ่ก็ตอบว่าเพราะผลงานอนิเมะทำออกมาได้ดี ภาพเพลงประกอบรวมไปถึงนักพากย์ด้วย จากอนิเมะก็ทำให้หลายคนเนี่ยเข้าถึงมังงะ และเข้าถึงต้นฉบับอนิเมะที่ทำมาเข้าใจง่ายกับฉากต่อสู้ที่สวยงามนะครับ ทำให้คนมาตามอนิเมะได้ ทั้งคนที่ตามมังงะอยู่แล้ว แล้วก็คนเพิ่งมาตามอนิเมะครับ ส่วนเหตุผลรองลงมา เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยมีความซับซ้อน ทำให้ผู้คนทุกเพศทุกวัยเข้าถึงได้ง่าย และเป็นเส้นตรงครับ ตัวละครแต่ละตัวก็มีจุดน่าสนใจต่างกันด้วย ชื่อปราณต่างๆเนี่ยดูเท่ และเด็กที่ดูเนี่ยก็ไปเลียนแบบและดูสนุกดี สรุปในที่นี้ว่าการที่ดาบพิฆาตอสูรดัง ส่วนใหญ่ก็ให้ความเห็นว่าเพราะอนิเมะซีซั่นแรกฝีมือค่ายจานบินทำออกมาได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นภาพเพลงประกอบนักพากย์คนที่ไม่ใช่แฟนอนิเมะแต่เดิมเนี่ยก็กลับมาชื่นชอบได้ ผลพลอยได้ก็เลยทำให้คนมาตามมังงะที่เป็นต้นฉบับมากขึ้นด้วย ถึงกับทำให้เคยชนะยอดขายมังงะวันพีชในปีที่แล้วได้เลยทีเดียว และก็เคยมีข้อความของอาจารย์โอดะที่เขียนแสดงความยินดีกับอาจารย์โทคาเงะด้วย แม้ว่าจะวัดรายเล่มก็ยังมีชนะวันพีชรายเล่มอีกนะครับ และทางบก.จำเองก็ยอมรับว่าการที่กระแสดังเปรี้ยงปร้างนี้เป็นเพราะว่าดวงดีได้สตูดิโอทำอนิเมะเทพนั่นแหละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยดังเพราะอะไร และกระแสก็ยังคงแรงอยู่นั่นเองครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนล่วงหน้า และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครใน Facebook นะครับผม สวัสดีครับ